เงียบสักครู่แล้วฟัง ไปที่การตั้งค่าของมือถือเรา ไปที่บลูทูธ เปิดบลูทูธแล้วเลือก SP01 จับคู่กดเปิด TikTok ขึ้นมา พิมพ์ในช่องค้นหา พิมพ์ลงไปว่าเสียงดีจัดเต็ม กดเข้าไปฟังเพลง เป็นไงบ้างครับ เสียงดีไหม ใครว่าเสียงดีพิมพ์ว่าเสียงดีก็ถึงทราบหน่อย อยากให้เสียงมีมิติมากกว่านี้ ไปเอามาอีกหนึ่งตัว เชื่อมต่อ2ตัวไปฟังกันต่อเลยครับ กดเปิดสวิตช์แล้ววางใกล้ๆกัน แล้วไปที่การตั้งค่าของมือถือเรา ไปที่บลูทูธปิดแล้วเปิดใหม่หนึ่งรอบครับ รอให้เขาทำการเชื่อมต่อให้เรียบร้อยก่อน เมื่อได้แบบนี้แล้ว หลังจากนี้เราไปฟังเพลงกัน ไหนใครลองบอกมาซิว่าฟังเพลง1ตัวกับ2ตัวอันไหนเพราะกว่ากันครับ ใครชอบแบบไหนพิมพ์บอกคนหนึ่งเลยนะ ว่าฟัง1ตัวหรือฟัง2ตัว สนใจลำโพงแบบนี้ กดดูราคาและสั่งซื้อด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ คุณหนึ่งแนบไว้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญถ้าซื้อถึง2ตัวได้ราคาส่วนลดพิเศษด้วย จัดกันได้เลยนะครับ คุณหนึ่งคัดมาเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมเม้นบอกคุณหนึ่งด้วยนะว่าเสียงเพลงเพราะหรือเปล่า